นี่ค่ะ ปู่นะคะ เช้าวันจันทร์ นะคะนี่ เช้าวันจันทร์เนาะ ท้องฟ้าก็ สีครามครามขาวนะคะ ครามเทาเนาะ สีครามเทาค่ะ <coughs> สีครามเทานะคะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ สีสวยมาก พระอาทิตย์ก็ขึ้นตรงนี้นะคะ ก็ทิวทัศน์สวยงามมากนะคะ เนาะ นี่ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ นี่ก็สวนมันค่ะ เสียงนก เสียงอะไร เสียงนกเสียงนั้นก็ <coughs> นี่ค่ะ อ่า สี่สี่สิบเก้าท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ป้าคำใสนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ก็ แล้วก็มองไปรอบๆเนาะสดชื่นเนาะ นี่ก็สวนมันค่ะ พระอาทิตย์ก็ขึ้นตรงนี้ค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้นะคะ <coughs> ก็สวัสดีค่ะ สี่สิบสี่ ท่านนะคะ ที่มาอยู่ในนี้ สี่สิบสี่ ท่าน อย่าลืมกดไลค์ สี่สิบสอง ท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ป้าคำใสนะคะ ห้าสิบเก้า แล้วค่ะ ยังไม่ถึง สามร้อย เลยนะคะ ก็ ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ป้าคำใสก็จะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอ สามร้อย ก่อนค่ะ ก็จะขอลงไลฟ์นะคะ ดันๆหน่อยค่ะ แต่เช้าแล้วนะคะ บาทำไม อะไรเนาะ ทำไมเป็นแบบนี้นะ <coughs> ตามมากดให้หน่อยนะคะ มาจำปาดงแล้วค่ะ ก็นอนลานตรงที่อันนี้แหละจำปาดงแหละนอนอยู่ที่รถนะคะ เมื่อคืนนี้ก็นอนที่รถค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอสามร้อยเนาะ ไม่ได้ อันนั้นก็ขอสามร้อยนะคะ <coughs> มีสวนมันด้วยนะคะ สี่สิบสาม ท่านค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุก ทุกคอมเมนต์และทุกไลค์ค่ะ เหลืออีกสิบท่าน เหลืออีกสิบท่านเท่านั้นเนาะ ก็สี่สิบห้าคนนะคะ ถ้ากดไลค์ให้ทุกคนนะ ก็จะได้แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ <coughs> มีใจ ที่ส่งกำลังใจมาให้ป้าคำใสนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เรายังไม่ทิ้งกันเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ วิสาร สำรถหัวใจบวกบวกนะคะ เอส ป้าเดินไปดูปู่ใกล้ๆไปแล้วค่ะ ก็ <coughs> สวัสดีภาษาอังกฤษนะคะ ไป อยู่ที่นั่นมีแต่จะ รวยในอนาคตต่อ อนาคต ก็กดไลค์ให้แล้วเนาะ แล้วก็ เลิฟด้วยค่ะ หัวใจหนึ่งดวงขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ